วันนี้นะคะมีรถ CHR มานำเสนอให้ได้ชมกันถึง 4 คันกันเลยนะคะ มีทั้งตัวไฮบริดและตัวน้ำมันล้วนเลย ไมล์เริ่มต้นหลักหมื่นกิโลนะ มีการปรับลดราคาจากหน้าป้ายให้ด้วยนะคะ ใครที่สนใจหารถ crossover รถสวยๆไว้ใช้งานแนะนำเลยนะคะ ห้ามพลาดคลิปนี้ CHR นะ 1.8 ปี 18 ถึงปี 20 นะคะ เดิมๆ สวยๆ โครงสร้างเดิมทุกคัน ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ รับชมให้จบคลิปนะ รับรองว่าได้ชมคลิปนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะกลับมาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์นะสำหรับวันนี้นะคะ นัดมีรถ CHR มานำเสนอได้ชมกัน เดี๋ยววันนี้นะคะจะพามาชมกัน 4 คันเลยนะคะ มีทั้งตัวน้ำมันล้วนและตัวไฮบริดเลยนะคะ ปี 18 19 20 นะคะ มีมาให้เลือก 4 คันนะ ลูกค้าถูกใจคันไหนนะคะ รีบทักรีบโทร รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ให้เบอร์โทรติดต่อกันก่อนเลยนะ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคส ถูกใจคันไหนรีบติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการประวัติศูนย์นะคะ มีมาให้เลือก 4 คันนะ เรามาเริ่มกันที่ 2 คันแรกก่อนนะคะ 2 คันแรกนี้นะคะ สีขาวจะเป็นตัว CHR 1.8 Hybrid High นะคะ ปี 19 แล้วก็ปี 20 เลยนะคะ มีให้เลือก 2 คันนะ ตัวไฮบริดนะคะออปชันเนี่ยได้มาครบเลยเป็นตัวท็อปสุดด้วยนะคะ แล้วก็แบตเตอรี่ไฮบริดจากศูนย์โตโยต้ายังเหลือการรับประกันเหลือ warranty อยู่นะคะ ลูกค้ารับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนเดิมๆสวยๆโครงสร้างเดิม body เดิมทั้งคันนะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้าทะเบียน 5 ขอไข่ฮอนกฮูก 7180 คันนี้จะเป็นปี 2019 นะคะ เลขไมล์อยู่ 88,000 โลนะคะ ลูกค้า แล้วก็อีกหนึ่งคัน คันนี้นะคะ ปี 20 นะคะ ไมล์อยู่แสนต้นๆนะลูกค้า 2 คันนี้ราคาเท่ากัน 629,000 บาทนะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้ไมล์น้อยแนะนำเป็นคันปี 2019 นะคะ หรือว่าถ้าอยากได้ปีใหม่ก็แนะนำเป็นปี 20 คันนี้เลยนะคะ ลูกค้าผ่อนเริ่มต้นที่ 1,700 บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ เรทดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.79%ผ่อนได้นาน 7 ปี 84 งวด ต่างจังหวัดออกได้มีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของรถคันแรกก่อนนะ คันปี 2019 นะคะ คันนี้ไมล์ 88,000 โล 629,000 บาทนะคะ ป้ายทะเบียนนี้เลย 5 ขอไข่ฮอตฮูก 7180 กรุงเทพมหานครนะคะ ออปชันได้มาครบๆเลยนะ ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ daytime นะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วเซ็นเซอร์หน้า 4 จุดเลยนะคะ เป็นสีขาวหลังคาดำนะคะคันนี้สีขาวหลังคาดำปี 19 นะลูกค้า สวยๆเลยกระจกเดิมทุกบานกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ มือจับประตู4ด้านนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลย กุญแจนะคะ เป็นกุญแจรีโมทระบบ Smart Entry สามารถล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถได้จากมือจับประตูเลยนะคะ วันนี้อาจจะไม่ได้ลงออปชั่นครบละเอียดเจาะลึกนะ เพราะว่ามาให้ดูคร่าวๆมาให้เลือกชม 4 คันนะคะ ถ้าลูกค้าถูกใจคันไหนก็สามารถทักมาหรือว่าโทรมาขอรายละเอียดเพิ่มเติมให้ได้นะคะ เดี๋ยวนะส่งรายละเอียดให้นะสำหรับออปชั่นภายในนะคะ ตัว Hybrid High นะคะ มือจับประตูด้านในเป็นสีเทาระบบ central lock กระจกปรับออโต้ 4 บานเลยนะคะ พวงมาลัย multifunction มาพร้อมกับ cruise control นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้ด้วยนะ คันนี้ไมล์80,000 โลลูกค้า ตอนต้นคลิปบอกไมล์ผิดด้วยนะ คันนี้ไมล์แค่ 80,000 โลเท่านั้นเองนะคะ ปี 2019 629,000 บาท เป็นตัว Hybrid High ตัวท็อปสุดนะคะ ใช้งานได้ 2 ระบบประหยัดน้ำมันด้วยนะลูกค้า ใครสนใจรีบทักรีบโทรรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ได้จอ Android Air Auto นะคะ ลูกค้าเกียร์ออโต้เบรกมือเป็นแบบไฟฟ้ามีเบรกโฮมาให้ด้วยนะคะ ระบบกันลื่นไถลมีมาให้เรียบร้อยแล้วเชื่อมต่อบลูทูธได้กล้องถอยหลังมีมาให้นะคะ สีขาวหลังคาดำนะลูกค้าเดิมๆสวยๆการันตีโครงสร้างให้เลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสี หรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ บอดี้ภายในกว้างๆนั่งสบายๆเบาะไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดนะ ใครสนใจคันนี้นะคะ โทรมาพูดคุยหรือว่าขอข้อมูลรายละเอียดรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ เดี๋ยวนัดส่งรายละเอียดให้เนาะเพราะว่าวันนี้ไม่ได้เจาะลึกทุกซอกทุกมุมของรถนะคะ เพราะว่ามีมาให้เลือกชมถึง 4 คันกันเลย ถ้าถูกใจคันไหนก็รีบติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ คันนี้เป็นตัว CHR 1.8 Hybrid High ปี 19 ไมล์ 80,000 โลนะคะ ราคาแค่ 629,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อน 17,000 นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งคันนะคะ เป็นไฮบริดเหมือนกันนะ คันนี้จะได้เป็นปีใหม่นะคะ ปี 2020 นะคะ ลูกค้า สเปคเดียวกัน ออปชั่นเดียวกัน ราคาเท่ากัน ต่างกันแค่ตัวปีเท่านั้นกับเลขไมล์นะคะ ลูกค้า ถ้าอยากได้ไมล์น้อยแนะนำปี 2019 นะคะ หรือถ้าอยากได้ปีใหม่ก็แนะนำปี 20 เลยนะคะ คันนี้ป้ายทะเบียน 1ขอไข่หอหีบ 6308 กรุงเทพมหานครคันนี้นะคะ ออปชั่นเหมือนกันนะ เลขไมล์ของรถคันนี้นะคะอยู่ที่ 101,000 โล ถือว่าไม่ได้สูงเกินไปนะลูกค้าไมล์ต่างกันอยู่ประมาณ 20,000 โลนะคะ แต่ว่าได้เป็นรถปีใหม่กว่า 1 ปีนะ อยู่ที่ลูกค้าจะพิจารณาอยู่ที่ลูกค้าจะชอบนะคะ ว่าอยากได้ปีใหม่หรือว่าอยากได้ไมล์น้อยนะ แต่ถ้าให้นัดเทียบนะ ลูกค้า ถ้าไม่ติดเรื่องเลขไมล์ปี 20 ก็ถือว่าโอเคนะคะ ได้รถปีใหม่ขึ้นด้วยนะคะ ลูกค้าผ่อนเริ่มต้นที่ 10,700 รายได้ 2 เท่าของค่างวด เป็นเจ้าของรถได้เลยนะคะ ลูกค้าออกได้ทุกอาชีพต่างจังหวัดออกได้นะคะ เรามีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่ แล้วก็เอกสารไม่ยุ่งยากด้วยนะไฮบริดนะคะ 19 20 มีให้เลือก 2 คันนะ จริงๆ มีเยอะกว่านี้นะคะ ลูกค้าถ้าลูกค้าอยากได้รายละเอียดรถเพิ่มเติมก็โทรมาแอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะคะอ่ะมาดูตัวน้ำมันธรรมดาบ้างคันหลังสีดำคันนี้นะคะป้ายทะเบียน 8กไก่นหนู 5044 กรุงเทพมหานคร คันนี้เป็นตัว CHR 1.8 มิตรปี 2018 มีการปรับลดราคาจากหน้าป้ายให้ด้วยนะ เดิมทีคันนี้นะคะ ตั้งขายอยู่ที่ 519,000 เหลือเพียง 59,000 บาทเท่านั้นเองนะ ไมล์104,000 โลออปชั่นก็ได้มาค่อนข้างครบเลยนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 8,700 นะคะ รายได้ 2 เท่าของค่างวด เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะ ได้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ไฟ daytime มีมาเรียบร้อยแล้ว เซ็นเซอร์หน้า 4 จุดไฟตัดหมอกติดตั้งมาพร้อมเลยนะคะ สภาพเดิมๆ สวยๆ เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการ 2 คันทั้งทุกคัน 4 คันนี้เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะ แล้วก็ตัว 1.8 มิตรเนี่ยมีให้เลือก 2 คันระหว่างสีดำกับสีขาวนะคะ ปรับลดราคาทั้ง 2 คันเลยลูกค้า ชอบคันไหนห้ามพลาดสีดำเนี่ย ไมล์104,000 โลนะ กับคันสีขาวคันนี้ 1.8 มิตร ปี 18 นะคะ ลูกค้า ไมล์88,000 โล 499 ปรับลดราคาจากหน้าป้ายให้ด้วยนะ จาก 509,000 นะคะ เหลือ 499,000 คันนี้ยังไงถ้าให้มองให้นัดเปรียบเทียบอะคุ้มกว่าอยู่แล้วไมล์น้อยกว่าด้วย ปีเดียวกันไมล์น้อยกว่าราคาถูกกว่านะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้น 8,500 นะคะ ลูกค้าออปชั่นได้เหมือนกันเลย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟ daytime ไฟตัดหมอก เซ็นเซอร์หน้ามีมาให้กล้องถอยก็มีมาให้นะคะ ออปชั่นเนี่ยได้มาค่อนข้างครบแล้วทั้ง 4 คันนะลูกค้าชอบคันไหนก็ติดต่อมาได้เลยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในของคันสีดำกันก่อนเนาะ คันสีดำคันนี้ 1.8 มิตร ปี 18 ไมล์104,000 โลนะคะ 59,000 บาทนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน 8,700 นะคะ เดิมๆ สวยๆ ออปชั่นล้นๆ เลยนะคะ ลูกค้าอยากได้สีดำเงาๆ นะคะ ก็แนะนำคันนี้เลยนะ เพราะว่าสีดำเนี่ยมีแค่คันนี้คันเดียวเท่านั้นนะคะ ส่วนมากที่เข้ามาเนี่ยจะเป็นสีขาวทั้งหมดเลยนะสำหรับ CHR นะคะ คันนี้สีดำมีหลุดเข้ามาคันนึง แล้วก็ยังว่างอยู่ด้วยนะคะ ใครชอบใครถูกใจรีบทักรีบโทรมาได้เลยนะ ได้พวงมาลัย multifunction นะคะ มี cruise control เชื่อมต่อบลูทูธได้ จอ Android Air Auto นะคะ ปุ่ม Engine Start นะคะ เบรกมือเป็นแบบไฟฟ้าเรียบร้อยแล้ว กล้องถอยมีมาให้ ระบบกันลื่นไถลก็มีมาให้นะคะ ออปชันเนี่ยถือว่าครบแล้วนะคะ ออปชันได้มาครบเลยทุกคันเลยนะคะ ออปชันล้นๆเลยนะลูกค้า ฟรีดาวน์ผ่อน 8,700 นะคะ คันนี้สีดำใครสวยใครชอบใครถูกใจก็รีบทักรีบโทรมาได้เลยนะคะ กับสีขาวอีกหนึ่งคันนะลูกค้า ปีเดียวกันนะคะ สเปคเหมือนกัน ไมล์ถูกกว่า ไมล์น้อยกว่านะ 88,000 โลนะคะ ราคา 499 นะ บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะคะ ได้คันนี้ ถ้าให้เทียบตัวน้ำมันล้วน 2 คัน ระหว่างสีดำกับสีขาว แนะนำคันสีขาวลูกค้า แนะนำคันสีขาวนะ เพราะว่าไมล์น้อยด้วยนะคะ ออปชั่นได้เหมือนกันเลยนะ แล้วแถมราคาถูกกว่าด้วยผ่อนแค่ 8,500 รายได้ 2 เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้นะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอน รถทุกคันเช็คข้อมูลเช็คประวัติจากศูนย์โตโยต้าได้ออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องนะฟรีดาวน์ได้ทุกคันเลยนะคะ ภายในสวยๆ ไม่มีช้ำเลยนะคะ ลูกค้าพวงมาลัย multifunction จอ Android Air Auto ปุ่ม Engine Start เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะ สวยๆ เลยลูกค้าค่ะใครสนใจคันไหนนะ รีบทักรีบโทร รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะ เดี๋ยวนั้นมาทวนให้รายละเอียดของแต่ละคันอีกรอบหนึ่งนะคะเริ่มต้นกันที่คันนี้นะ คันนี้ป้ายทะเบียน 8กไก่งองู1031 กรุงเทพมหานคร เป็นตัว CHR 1.8 มิตร ปี 2019 ขออภัยปี 2018 นะคะ ไมล์ 88,000 โล ราคา 499,000 บาทนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน 8,500 นะคะ แล้วก็คันสีดำคันนี้นะคะ ป้ายทะเบียน 8กไก่นหนู 5044 กรุงเทพมหานคร CHR 1.8 มิตร ปี 18 นะคะ ไมล์ 104,000 โล ราคา 59,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อน 8,700 นะคะ แล้วก็ 2 คันหน้านะคะ จะเป็นตัวไฮบริดนะคะไฮบริดไฮตัวท็อปทั้ง 2 คันเลยนะ คันนี้เป็นปี 2020 นะคะไฮบริดไฮนะ ไมล์ 101,000 โล ราคา 629,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อน 1,700 นะคะ แล้วก็คันสุดท้ายนะคะ คันนี้จะเป็นไฮบริดไฮนะคะ 1.8 ไฮบริดไฮปี 19 ไมล์ 80,000 โล 629,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 17,000 นะคะ ถูกใจคันไหนชอบคันไหนรีบทักรีบโทรรีบติดต่อมาได้เลยนะ ย้ำเบอร์โทรติดต่อ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์ โทรมา add ไลน์มาได้ช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนรับรองว่าไม่ผิดหวัง การันตีนะคะ โครงสร้างเดิม บอดี้เดิม เครื่องยนต์เดิมทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอน รถทุกคันสามารถตรวจสอบแหล่งที่มาได้เช็คข้อมูลเช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้ออนไลน์ทั่วประเทศเลยนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยสำหรับวันนี้นะคะก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกัน นัดขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ